พ่อครัวตัวปวดมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FamilyCraft นะคะ วันนี้มาเจอกับช่วงแม่ดาวชวนทำ ดูที่แม่ดาวมาชวนทำอะไรวันนี้ มาชวนทำเค้กโยเกิร์ตนะ เป็นครั้งแรกของแม่ดาวเหมือนกัน มาดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะ วันนี้มีไข่แดงสามใบ แยกกับไข่ขาวไว้นะสามใบ แล้วก็มีน้ำตาล แป้งข้าวโพด แป้งเค้ก แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็มะนาวนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย ตอนแรกเลยเราก็เทไข่แดง เทไข่แดงใส่ลงไป ไข่แดง แล้วก็โยเกิร์ต โยเกิร์ตใส่หนึ่งถ้วยเลยนะคะ หนึ่งถ้วยใหญ่เลย ใส่ลงไปเลย โยเกิร์ตใส่ให้หมด แล้วก็แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด อัตราส่วนไปดูใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็เอาตะกร้อคนให้เข้ากัน อ่ะ พอเข้ากันแล้วเราก็พักแป้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พักแป้งไว้เลย เสร็จก็มาตีไข่ขาวกับน้ำตาล ไข่ขาวเนี่ยเทลงไปได้เลย แต่น้ำตาลเราจะแบ่งตีเป็นสามรอบนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปหน่อย ตีจนได้ตั้งยอดอย่างนี้เลยนะ พอตั้งยอดจนละเอียดอย่างนี้แล้วก็เอามาผสมกับส่วนแรกที่เราทำไว้นะคะ เอาไข่ขาวลงไปผสมกับส่วนแรกเลยนะคะ เราตักไข่ขาวแบ่งเป็นสามส่วนนะ ผสมไปทางเดียวกัน แล้วก็ผสมให้เร็วๆนะ ไม่งั้นไข่ขาวเขาจะแฟบตัวนะคะ เบามือหน่อยนะ ขั้นตอนนี้เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ พิมพ์ก็รองกระดาษไขหน่อยนะ เทใส่พิมพ์เลย แล้วเดี๋ยวเราไปเอาเข้าอบนะคะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน อ้าว เสร็จแล้วนะคะ เค้กของเรามาดูกัน เอาทิ้งออกนะ
โอ้ยสวยจังสวยจังสวยจัง
สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเป็นคนผ่าเองได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
โอ้ทำแบบนี้เหรอเหมือนฝาหม้อเลย
ดูนะว่าเนื้อเค้กของเราจะประมาณไหน
ตุ้ม เหมือนเล่นทรายเลยอะ โอ้ย ขอจิ้มหน่อย
เอาล็อกกระดาษออกก่อน
ร้อนร้อนร้อน นั่น ให้เราคุมอะไรไป
กระดาษครับลูก โอ้โห นิ่มนิ่ม
โอ้ยนี่มันจริงด้วยแต่ร้อนไปหน่อยอะ
นิ่ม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  อ่ะลองหั่นดูสิหั่นดูเนื้อสิลูก
ค่ะนะ
ครับมีมดตัวหนึ่ง อ่ะหั่นไปเลย หั่นไปเลย
ไหม
อืม ลองหยิบมาดูสิ
พิซซ่าเลยอะ
เหมือนพิซซ่าเลยเหรอ นี่ เนื้อก็จะนิ่มประมาณนี้นะ นี่ดู
เหมือนสลามอ่ะ
เนื้อแบบ
เหมือนสลาม
เนื้อแบบไม่แห้งอ่ะ เหมือนนี้เนี่ยเค้กญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ซอฟเค้ก
อืมซอฟต์เค้กอ่ะ
รู้ติดมือเลย
ดู เนื้อไม่แห้งเลยนะ ลองกินดูสิ อืม นิ่มมากอ่ะ รสจะออกแบบหวานๆ เปรี้ยวๆโยเกิร์ตอ่ะ อร่อยไหมคะ อืมอร่อยจนตาตั้งเลยเหรอ
ไม่ใช่เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวว่ะแต่มันรู้สึกร้อน
อืม มันจะออกเปรี้ยวๆโยเกิร์ตนี่ทำครั้งแรกนะเนี่ย อืม อร่อย เหมือนคล้ายๆ อารมณ์เหมือนคล้ายๆ เหมือนปุยฝ้ายก็เหมือนนะ อารมณ์คล้ายๆปุยฝ้ายก็เหมือนนะขนมปุยฝ้ายอ่ะ
อืม
อืม อันนี้เหมือนจะแบบว่า ถ้าถ้าอบนานกว่านี้อีกสักประมาณห้านาทีน่าจะโอเคกว่านี้ อันนี้ยังรู้สึกว่าเนื้อยังเป็นแฉะๆหน่อย ลองไปทำกันดูนะคะ เนี่ยประมาณสักอบประมาณสักห้าสิบนาทีอะไฟร้อยสี่สิบอะกำลังดี ไป เราไปกันเลยเนาะ ไปแล้วลาก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชม FamilyCraft ได้นะ แล้วก็อย่าลืม
กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ
ไปเลยนะคะ
บ๊ายบาย
ยังกินไม่หมดปากเลย
อืม